สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่มีใจรักในการหาอยู่หากินการตึกสอนหย่อนแหนะครับ มีหลายๆท่านนะครับเห็นผมหว่านแหนะครับ แล้วก็มักจะมาถามผมนะครับ หลังจากที่ผมเอาปลาขึ้นนะครับแล้วนะครับ แล้วก็มักจะมาถามว่าหว่านแหคือหมานแท้นะครับ เป็นย้อนหยัง ใช้วิธีการใดแหคือหมานนะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้หว่านเก่งกว่าหมู่ดอกครับ แต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะครับเด้อนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องนะครับ หนองแต่ละหนองที่ไปลงนะครับ ผมมีความเชื่อว่าเพิ่นมีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าหนองเจ้าอาฮัก มีภูมิบ้านมีภูมิเมือง บางหนองเป็นหนองเก่าเป็นหนองแก่นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าในหนองนั้นต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่งที่เป็นคล้ายๆว่าปกปักรักษาดูแลหนองปลาของเพิ่นอยู่ครับ ก่อนสิลงแต่ละเทื่อนี่ผมก็จะทำการคล้ายๆว่าขอเพิ่นกินก่อนนะครับ วิธีการก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็แค่ว่าเฮาย่างลงไปในหนองนะครับ ในหนองน้ำนะครับ แล้วก็นั่งคุกเข่า แล้วก็พนมมือขึ้นอยู่ในน้ำนะครับ บ่ต้องพนมมือเหนือน้ำนะครับ เฮาก็เล่า เฮาก็จ่มปากว่ามื้อนี้ลูกหลานมาจากไสก็ไล่ไปนะครับ มาหาอยู่หากิน มาขอปูขอปลา มาอาศัยไผเพิ่ง ก็ไล่ไปหาเจ้าหนองเจ้าอาฮัก ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ภูมิบ้านภูมิเมือง เจ้าสมภารที่เพิ่นปกปักรักษาหนองนี้นะครับ ไล่มาเบิดครับพี่น้องครับ ไล่มาสู่แนวนะครับ แล้วก็ว่าลูกหลานมาขออยู่ขอกิน ให้ได้ปลาหลายๆ ให้ได้ตัวใหญ่ๆ ให้ได้โชค ให้ได้หมาน ให้ได้ซา ให้ได้ลือนะครับ แล้วก็ให้การหว่านแหมื้อนี้อย่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆนะครับ อย่าให้เป็นลมเป็นแล้งนะครับ กล่าวเพิ่นนะครับ ยกมือไหว้น้ำ แล้วก็เอาน้ำมาสิดใส่หัวจักหน้อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ไปหว่านตามปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อครับ ผมไปทุกหนองนะครับ หนองใดบ่เป็นตาได้ก็ได้นะครับ บ่เป็นตาหมานก็หมาน บางเทื่อก็หมานกว่าหมู่นะครับ อันนี้ผมหว่านฟังครับ ค่อนข้างหมานนะครับ อันนี้ไปหล้าๆสวยๆก็ยังได้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าไปเชื่อผมหลาย แต่ว่าโดยความเชื่อของผมส่วนตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกครับ ก็บ่ได้ปานใด แต่ว่าช่วงหลังมานี่ครับ ผมไปหว่านแหหนองใด ผมเฮ็ดจั่งซี้ตลอดนะครับ เซียนหลายท่านก็เฮ็ดคือกันนะครับ บางท่านเพิ่นก็มีอาหารการกินไปเลี้ยงนะครับ อาจจะเป็นกับข้าวกับน้ำเอาไปวางไว้นะครับ หรือว่ามีเหล้ายาปลาปิ้งก็อันนั้นไปครับ บางหนองเป็นดอนปู่ตาเด้อครับพี่น้อง เพิ่นมีเจ้าที่เจ้าทาง พี่น้องที่มีความเชื่อจั่งซี้คือผมก็สามารถเฮ็ดได้ครับ ก็บ่เสียบ่หายใดทั้งสิ้นครับ เฮ็ดแล้วก็สบายใจ เฮ็ดไปโลดพี่น้องครับ สำคัญคือว่าเฮาก็ให้เฮาหว่านดูๆพร้อมนะครับ อย่ายืนอยู่ซื่อๆครับ ปลามันอยู่ในน้ำครับ พี่น้องบางคนยืนอยู่ซื่อบ่ค่อยหว่านแหก็บ่ได้ปลากันครับพี่น้องครับ เฮาก็ต้องหมั่นหว่านนะครับพี่น้องเด้อนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเล็กน้อยครับ พอได้เป็นแนวทางนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ หากมักก็ฝากด้วยครับ ฝากกดติดตามแน่ หรือว่ากดไลค์ หรือว่ากดแชร์ให้แน่เด้อครับเด้อ ให้พี่น้องนะครับ มันหมาน ไปไสมาไสก็ให้เดินทางปลอดภัย ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ